จ้าอ้อเอก
ดีครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อ้าวเป็นจังได
โอ้ประมาณดอกครับมันตัดใจบ่ขาดครับหักพี่สิได้น้อง
ตัดใจบ่ขาด
เอา
เสียดาย
เลยไปใต้ต่างเลยครับอืมมันก็
เอฟซี เอฟ ซี ก็สิบ่หมานอยู่บ่ค่ะในช่องเพราะว่า อ่าให้ต้องงวดเนาะให้ต้องงวดไปก็มีสองสี่แต่ว่าเฮามาโค้งสุดท้ายหลุด
ครับ ครับ
อืม
ครับผม
จ้าโอ้เสียดายคักอยู่ แต่ว่าเลขออกต่ำอยู่เด้เนาะ
ครับผม
สองสี่สามสองสี่น่ะ
เลขงวดสิมาก็สิคล้ายๆเก่าล่ะครับ
อืม
คล้ายๆเก่า
คือว่าจั่งซั้น
มันเลขอืมมันวนๆเวียนๆแต่อันตัวเก่าเนาะครับเนาะ
จ้า ปล่อยต่องวดบ่มื้อนี้
ปล่อยเลยครับปล่อยเลย
ปล่อยเลยเนาะให้ เอฟ ซี แฟนช่องเพิ่นไปหาไว้เนาะหมายความว่าจับตาต่องวดดีๆ
ครับผมครับ ครับ
อืมก็ถือว่าต่องวดเข้า
กระทำแผ่นดวงมันมันบ่หลุดหรอกครับแต่ว่ามันหลุดการพิจารณาเนาะครับเนาะ
อืม เพราะว่าเราอยากให้น้อยหาง
การพิจารณาเนี่ยเอ่อถูกต้องกับถูกใจหมู่นี่แหละครับมันก็เลย
เข้าใจอยู่ค่ะ <laughs> เพราะว่าอันมักตัวนี้บัดเลือกตัวนี้ออกเพราะว่าอยากให้น้อยหางคือว่าล่ะเนาะมันหลายหางหลายก็ย้านเอฟ
ครับผม
ซี บ่ไหว อืม
ครับ
จ้ะ
อืม
เอางวดนี้พิจารณามันออกวันศุกร์แม่นบ่งวดนี้
แม่นครับวันศุกร์ที่หนึ่งสิงหาขึ้นเจ็ดค่ำแม่นครับ
อืม จ้ะ ค่ะ อืม วิเคราะห์ว่าจั่งใดน้องวดนี้เป็นจั่งใดงวดนี้เรา
เพราะว่าเลขมีติดคัดคัดตัวเด่นๆมานี่คือก็มีสองอีกนะครับ
อืม ติดสองอีกแล้ว
ติดสองอีกครับ
อืม
ครับติดสองอีกมัน
ค่ะ อืม
อาจมีโอกาสเบิ้ลได้เด้ครับสองนี่
ค่ะ อุ้ยคันซั้นมันสิมาสองสองติ
ครับโอกาสเบิ้ล เนาะ
จ้า
เป็นที่เรียกว่าสิบ่ให้เบิ้ลก็กันเบิ้ลนำเนาะครับเนาะ
จ้า
สองสองหกเนี่ยครับสามสองสองหกที่เรียกว่าสิสามสองหกเออมันมีโอกาสเบิ้ลได้สองนี่ผมก็เลยว่าสองสองหก
อืม สองสองหก
อืมคันบ่เบิ้ลก็สามสองหกจังซี่เนาะครับเนาะ
สามสองหก เอ้า มันเปลี่ยนแต่ตัวท้ายตัวนี้
ครับ แม่นครับมัน
อืม
วนเวียนวนเวียนนี่ครับขาดบ่ได้หรอกครับสอง
อืม
สามสองหกหรือสองสามหกก็ว่าไปเนาะครับเนาะมันอยู่นี่ล่ะแต่ว่าก็
จ้า จ้า อืม
ให้ติดเบิ้ลไว้สองสองแน่สองสองหก
สอง
ระบันมันมีศูนย์นะครับศูนย์ก็มีอยู่เด้อศูนย์
จ้า
เดี๋ยวลงไว้ล่างศูนย์หกศูนย์เจ็ดนี่
อืมศูนย์หกศูนย์เจ็ดนี่ จั่งใดก็สิ
ครับ
มาทั้งล่างแม่นบ่
ครับคิดว่าเสียวไว้ข้างล่างเพิ่นก็งามอยู่
จ้า
นะครับมันเป็นมุมเล็งลัคนาเบิ่งในแผ่นดวงเด้อครับเด้อคือจังคือจังคือจังงวดนั่น
จ้า
งวดเอ่อ งวดไหนล่ะ มันมันศูนย์มันเร่งราคาหน้ามันลงข้างล่างบ่
จ้า
ศูนย์ศูนย์หกบ่ครับ
จ้า
อืม นะครับงวดนี้ก็ เพิ่นก็เร่งราคาหน้าอยู่ศูนย์นี่
อืม
เร่งราคาหน้าสิบ่ส่งผลแห้งไปไหนดอกนะครับ
จ้า
อืม
อืม ค่ะ
คันเพิ่นคันอยากมาบนก็ เอาไว้หลักสิบซะ คันเพิ่นอยากมาบนก็ได้เนาะเพราะว่าส่วนมากผมเร่งราคาหน้าเพิ่นก็บ่แห้งปานใดก็ก็กันกันไว้ล่ะครับเป็นเอาเอาเป็นอันนี้เป็น
อืม จ้า
ชุดเพิ่นไปวิ่นเอา นะครับเนาะเอาเป็นไปวิ่นเอาเดี๋ยวผมสิถอดออกมานี่มี
จ้า
มีสามมีสองมีหกมีศูนย์มี เจ็ด
จ้า
ตัวหนึ่งเนาะครับ
จ้า
ว่า จักแม่นตัวไหนสิเป็นบนหรือเป็นล่างจังใดก็ เอาไปพิจารณาเบิ่งก่อนครับ
จ้า
ในนี่แหละครับมันมันมันมาครบเลยครับนี่มาครบแล้ว
อืมอันนี้คือมาครบ
นี่ทั้งบนทั้งล่างอยู่นี่นี่เลยครับ
จ้า
ครับ
อืม แต่ว่าทางอเอกนี่สิมักก็คือสามสองหกกับสองสองหกเนาะค่ะ
ครับผมครับ
อืมแล้ว
สองสองหกสองนี่มีโอกาสเบิ้ลได้เลยครับ
อืมตัดเลนก็คือสองสองนี่ย่านเบิ้ลคือสองสองเนาะ
ครับ ครับสองสองหก
อืม
มีโอกาสได้เลยครับ
ศูนย์หก จ้า
เขาไปมองเองไปเอามากินนี่นะ
ศูนย์หกศูนย์เจ็ดนี่ย่านมันมาล่างกันบ่จ้า แม่
ครับผม
ศูนย์หกกับศูนย์เจ็ดนี่อเอกย่านมันมาข้างล่างแม่นบ่จ้า
ครับคิดว่าน่าจะเป็นลางอันนี้เกินๆไว้ก่อนเนาะครับเนาะ
จ้าก็คือ
หาเพิ่นมาบนกับบ่แน่เด้หาเพิ่นมาบนก็สิเป็น อือสามศูนย์หกก็สิว่า
โอ
มันเป็นไป้เป็นไปได้เบิดเนาะครับเนาะสามศูนย์หกก็ว่าไป
จ้า
เนาะครับ
ค่ะ
นี่แหละ
ก็คือให้จอบเบิ่งก่อนอันนี้คือต่องวดเนาะ
ครับ ครับตองวดนี่ก็ เดี๋ยวสิมี
อืม
โค้งสุดท้ายให้ดอกครับ
จ้า
เพราะว่ามันมันตัดบ่ขาด
จ้าโค้งสุดท้ายวิเคราะห์เบิ่งก่อน จ้าค่ะ
เทื่อมันก็ต้องมีตัวกันแหละครับซื้อตัวเดียวบ่ได้ดอกเลขผมว่า
แม่นอยู่ค่ะแม่นอยู่เนาะแต่ก็
มันใจพลาดคันสิฟันขาดพุดมันก็พลาดได้เนาะครับเนาะ
แม่นจ้ะแต่ว่าคันไผสงสัยหยังก็เบอร์โทรอเอกได้เนาะคือผู้ใดอยากเข้ากลุ่มถึงว่าเพี้ยนบ้านหรือว่าอยากไปรอบโลกไปเลยค่ะเบอร์โทรแล้วก็
ครับ ครับ
ไอ ดี ไลน์อเอกสามารถโทรหาได้โดยตรงเนาะ
ครับผมครับ
จ้าจ้าเอาก็ถือว่าต่องวดได้ละมื้อนี้เลขออกมื้อวานนี่มื้อนี้เช้านี้เฮาปล่อยทันที ต่องวดให้ไปหาจับเบิ่ง
ครับเอาจับจับคู่ให้เลยเนาะครับเนาะจัก
จ้าจับจับให้แน่จ้า
อ่าผมเกินเกินไว้ เนาะครับเนาะ
จ้า จ้า
เอาชุดแรกนี่ชุดสามตัวนี่ก็ สามสองหกเนาะครับเนาะ
สาม สามสองหกจ้า
สองสองหกนะครับเนาะ
สองสองหกจ้า
สามศูนย์หก
สามศูนย์หกจ้า
ครับผม
ค่ะ
เอ่อเจ็ดนี่เจ็ดนี่พ่อท่านว่าแล้วครับเนาะ
จ้า
เออท่านเป็นเจ็ดกับสี่เจ็ดศูนย์ไปทั้งลางบ่จังสี่นะครับ
จ้า จ้า
เกินเกินไว้ก่อนซ้ำนี่เนาะครับเนาะพ่อใหญ่แม่ใหญ่ฝากพ่อใหญ่แม่ใหญ่ไปพิจารณาเบิ่งก่อน
อืม จ้า
นะครับเนาะ
ขันจังใดไปจับฉลากกินแบ่งทิ้งไว้ก่อนเนาะค่ะมันมาสามตัวไทาย
ครับผมครับ
จ้า
อืม
ค่ะอออีกคันแม่นว่าได้จังใดหรือว่าจังใดสรุปแล้วโค้งสุดท้ายก็ทักทายมาได้เด้อจ้า
ครับผมครับ
ให้พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี เพิ่นได้ไปหาลงทุนได้มีเงินอ่าทำบุญเข้าพรรษาเนาะค่ะ
โอ้แม่นตัวเนาะครับของพรรษาเนาะครับเนาะ
แม่น แม่นค่ะจ้าค่ะ เอาจังไดก็เฮงๆรวยๆปังๆรอบโลกก็ให้เฮงๆปังๆให้ห้องอ่าห้องหวยถือกันทุกผู้ทุกคนพี่น้องเพิ่นได้มีโชคมีหมันจ้าอออีกขอบคุณหลายๆจ้าค่ะค่ะหวัดดีจ้า
ครับ ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะฟังเสียงสัมภาษณ์ของอเอกให้จบเด้อค่ะ แล้วกลับมาเบิ่งตัวเลขเดี๋ยวสาบานะจะทวนให้ฟังค่ะหนึ่งสิงหาหกแปดนี่ มาครบเนาะค่ะ ถ้ามาครบสิมีประมาณนี้ค่ะหาตัวมีสามมีสองมีหกมีศูนย์มีเจ็ดเด้อค่ะอเอกว่าเลขสิมาห้องเก่าคือสามสองหก สองสองหก สามศูนย์หกให้ตัดเลนจ้ะสองสองอาจมาค่ะ ตัดเลนเอาเด้อค่ะ แต่ว่าทางอเอกว่าอาจจะเบิ้ลสองสอง ศูนย์หกกับศูนย์เจ็ดนี่จับใจความว่าอาจจะมาลางก็จะประมาณนี้ค่ะเลขไปหาจับฉลากกินแบ่งทิ้งไว้แต่ว่าถ้าผู้ใดมักนี่ค่ะหกสองสองนี่ก็ได้เด้อค่ะขันมัก แต่ว่าให้จับโตครบนี่ค่ะมาครบนี่มีสามมีสองมีหกมีศูนย์มีเจ็ดนี่จังใดก็มาแท้ๆจ้ะงวดเก่าเนาะค่ะนี่ ที่ออเอกปล่อยต่องวดจ้ะนี่ที่ละซาบานาลงไปต่องวดเข่าเด้อค่ะ เข่าไปที่สองสี่แต่ว่าโค้งสุดท้ายหลุดจ้ะเข่าตั้งแต่ต่องวดจ้ะเอากับฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะผู้ใดอยากสอบถามอเอกโดยตรงหรืออยากเข้ากลุ่มเนาะค่ะรอบโลกเพื่อนบ้าน ไปที่เบอร์โทรเพิ่นได้เลยค่ะศูนย์หกหนึ่ง เก้าแปดหนึ่ง หกศูนย์เก้าสามเฮงๆปังๆรวยๆรอโค้งสุดท้ายค่ะว่าอเอกสิว่าจังใดเนาะค่ะสำหรับผู้ใดโชคหมานก็ดีใจนำผู้ใดบ่โชคบ่หมานก็สู้ต่อจ้ะตัวเลขมีเขามีหลุดเด้อค่ะ เป็นหยิบยกมาเป็นแค่แนวทางจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กริ๊งๆเปิดการมองเห็นคลิปนี้ไปแล้วจ้ะสวัสดีจ้า